ครับผมวันนี้ก็ ผัดกบนะผม <laughs> ตัวเบลอเบลาเลยผม เดี๋ยวจะผัดพริกกระเทียมแล้วก็ใส่เครื่องเทศหน่อยๆนะผมเดี๋ยวคั่วพริก แต่ไอ้กบมันไม่มีปัญหาเลยผมอยากจะให้ดูนะครับผม ใบกะเพรามันแปลกๆครับผมเนี่ยใบมันยาวๆไงไม่รู้แถวเนี้ย เนี่ยฮะแต่มันมีดอกนะผมเนี่ยมีดอก เนี่ยฮะมีดอกแต่ว่าใบมันแปลกๆครับผม โอ้โห เดี๋ยวยวนใจผม เดี๋ยวต่อไปจะใส่ใบกะเพราผมเนี่ย ใบมันแปลกๆครับผมใบกะเพราแถวเนี้ย <laughs> สับใส่ไปเลยครับผม นี่เป็นไง ลงตัวเป๊ะๆครับผม โอ้โห กบสองตัวผมเต็มกระทะเลย อันนี้สับแบบไม่เอาหนังออกนะผม นี่ฮะ ไปแล้วผมเดี๋ยว กับแกมครับผม <laughs> แล้วไหนพูดออกมาก็แสดงว่าวันนั้นใช้ได้นะผม นี่ฮะกับข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนมากจะเน้นทางกับแกมซะมากกว่านะผมพาน